สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับพี่นก อ่า Phornpawee channel channel อีกแล้วนะคะ อ๋อพี่นกอยากจะดูไลน์ที่พี่นกส่งเสียงไปเมื่อกี้นี้เนาะ ก็วันนี้มาคุยกันเย็นเลยเพราะว่าแล้วก็พี่นกก็ชอบนั่งที่ที่บรรยากาศแบบนี้มันรู้สึกว่ามันมันเย็น มันเย็นแล้วมันสบายมันจะมีเสียงนกร้องตอนนี้ฝนแบบว่า ฝนเหมือนพรพรำมาปลายๆนะคะโปรยโปรยปลายๆมามันดูแบบชื่นฉ่ำเย็นเย็นหัวใจดีเนาะอะไรเงี้ย ก็พอดีพี่นกมันมีความรู้สึกแบบ วันนี้ที่ที่อยากจะมาคุยน่ะก็คือว่า เราเรามีความรู้สึกว่าความตึงเครียดที่ที่แบบ อ่าตัวเองเนี่ยได้รับนะมันมันความรู้สึกอะใจเราเหมือนมันไม่ฟูมันคือมันมีเราทำงานเกี่ยวกับ อ่าอยู่กับผู้คนมากมายอะไรเงี้ยมันทำให้จิตเราอ่ะเหมือนบางครั้งมันแฟบลงมันไม่ฟูมันทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนพลังงานมันถดถอยอะไรเงี้ยแล้วพี่นกก็แบบ อืมเราไม่ได้เราไม่ได้เข้าไปฟังเกี่ยวกับเอ่อ ครูโค้ชอะไรอย่างเงี้ยมานานแล้วแล้ววันนี้วันนี้พี่นกก็เลยลองเข้าเข้าเข้าฟังดูเนาะ เข้าฟังเราก็ทำให้เรารู้ว่าการที่เราไม่ค่อยได้ฟังบ่อยอะไรเงี้ยมันทำให้ใจเราอะ เหมือนเราพลังงานเราน้อยเรารับเรารับอ่าความคิดหรือว่า สิ่งลบๆจากคนรอบข้างเนี่ยมาเยอะต่างต่างความคิดต่างความเห็นอะไรเงี้ย อ่าเราเราเหมือนเราจิตไปแคร์ข้างนอกอะมากเกินไปมันเลยทำให้เราแบบ อ่า เอาความรู้สึกของคนอื่นมาอยู่กับเรามากเกินไปมันทำให้ใจเราฟูยิ่งอ่าใจเราแฟบไม่ใช่ฟูนะคะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราเหนื่อยมากอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดเราอยู่กับสิ่งเหล่านี้มากๆไปโดยที่เราแบบไม่ไม่จูนจิตของเรากลับมาอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยยิ่งแย่ลงแย่ลงอะไรเงี้ย ความสดใสความที่อ่าความร่าเริงในจิตเดิมแท้ของเราเนี่ยมันจะเริ่มหดหายไปเพราะว่า อ่าเราจะไปรับพลังงานจากคนรอบข้างเนี่ยมาเยอะ จริงๆอ่ะจิตเดิมเดิมแท้เลยนะคะที่ อ่าที่เรามีน่ะคือความสุข คือความสุขความสนุกสนานนะคะอ่าจิตเนี่ยมันมันโลดเล่นด้วยแบบ อ่าความสุขที่เราเรามีกระโดดโลดเต้นอะไรเงี้ยยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยแหละอันนี้คือจิตเดิมแท้ที่แบบ เราเราเรามาเพื่อสิ่งนี้นะคะเราไม่ได้มาเพื่อว่า ได้แล้วนะไม่งั้นเขาให้ลบอ่า อะค่ะแล้วก็ มันมีข้อความขึ้นมานะคะเป็นทีมงานเกี่ยวกับงานที่ที่เราทำนะ อ่าแล้วทีนี้ พี่นกความรู้สึกแบบพี่นกแบบ drop ความคิดแบบ เราเหมือนเราเจอคนรอบข้างที่เหมือนเอาเปรียบเราหรือว่าอ่าเห็นแต่ผลประโยชน์อะไรเงี้ยเข้ามา มันทำให้เราแบบ เราเครียดเนาะแล้วทีนี้จะทำยังไงดีเราก็เลยอืมเพราะเราเติบโตมาจากสิ่งที่ว่ามาช่วยเหลือเราก็คือเรื่องจิตวิญญาณเราอยู่ตรงนี้ได้ด้วยเพราะสิ่งนี้เพราะว่าที่จริงแล้วพี่นกประสบปัญหาที่แบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะที่กว่าจะมาอยู่ตรงจุดนี้ได้อยู่แบบ เออเธอไม่บ้าหรือว่าเธอไม่อะไรเงี้ยก็ถือว่าสุดยอดนะคะฟังเทียบฟังเสียงธรรมชาตินะคะถึงบ้านเราจะแบบเป็นยังไงแต่เรามีเสียงธรรมชาติที่มันทำให้จิตใจเราอ่ะมีความสุขละมุนนะคะเสียงนกร้องเสียงใบไม้พัดปลิวหรือว่าอะไรแบบนี้บางครั้งเราก็ต้องอยู่กับตัวเองบ้างให้ความสุขกับตัวเองบ้างนะคะไม่ใช่แบบพี่นกก็จะแบบมีโทรศัพท์สามเครื่องใช่ไหมอาจจะเครื่องนี้เราจะไว้อัดทำคลิป YouTube เนาะเรามีความรู้สึกว่าจิตเราอะพี่นกจะเป็นแบบนี้นะก็คือจิตเราเนี่ยเปิดอีกเครื่องนึงแต่เปิดเปิดเพื่อว่าเปิดไว้เครื่องหนึ่งละฟังแล้วก็ไปเล่น TikTok อีกเครื่องหนึ่งนะคะมันทำให้ความรู้สึกว่าอ๋อจิตเราเนี่ยมันไม่นิ่งจริงๆนะที่เราจะอยู่แบบตรงไหนได้สักอย่างนึงแล้วเราอะเอาเรื่องลบๆจากของจากความพูดความคิดของคนอื่นการกระทำของคนอื่นอะมาอยู่กับตัวเรามากเกินไปจนทำให้เราแบบมีแต่ความความทุกข์ความเครียดอะไรเงี้ยที่จริงเราเราต้องปล่อยไปตามกฎของเขาเนาะใครจะแบบเห็นแก่ตัวยังไงใครจะแบบอยากได้ใครดีอะไรเงี้ยคือเราไม่สามารถที่จะไปวุ่นวายอะไรกับเขาได้เลยนะคะแม้แต่การที่เขามาทำร้ายเราโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจหรือว่าอะไรเงี้ยเราไม่สามารถที่จะไปห้ามเขาได้จริงๆนะนอกจากเราจะอยู่กับตัวเราแล้วก็ทำให้เราเนี้ยอิ่มฟูกับตัวเองตลอดเวลาจิตใจที่ฟูเราจะอยู่กับตัวเองได้ยังไงค่ะอย่างวันนี้พี่นกจะก็ก็ไม่ไปไหนนะคะคือสวดมนต์เสร็จแล้วก็คือสวดมนต์เสร็จแล้วก็ลงมาทำนู่นทำนี่นิดนิดหน่อยหน่อยให้แบบเออให้รู้ว่าเราเราได้ทำงานตรงนี้แล้วนะอ่ะคุยเรื่องประกันนิดหน่อยแล้วก็คุยเรื่องดูเบอร์โทรศัพท์ให้ให้กับลูกค้าที่มาเพราะว่าพี่นกทำเบอร์โทรศัพท์ด้วยก็เลยดูให้ให้เขานะคะก็อันนี้มันก็เป็นอาชีพที่พี่นกทำอยู่นะคะแล้วก็มีขายประกันขายประกันแล้วก็ขายครีมนะคะคือทำหลายอาชีพแล้วอาชีพประกันเนี่ยมันจะค่อนข้างซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วก็เรื่องเงินเงินทองทองการวางแผนเงินให้กับลูกค้านะคะมันก็ทำให้เราแบบบางครั้งมันต้องได้ยอดได้ยอดไม่ได้ยอดอะไรเงี้ยแล้วก็เจอเพื่อนร่วมงานร่วมทีมอะไรแบบนี้เราคือเรามันหลายๆอย่างในการที่เราจะได้เจอคนอ่ะมันไม่ได้ว่าเจอแค่คนคนเดียวมันเจอทั้งลูกค้าเจอทั้งทีมงานเจอทั้งหัวหน้างานเจอทั้งเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบ drop ในความคิดอะไรเงี้ยพี่นกเลยแบบ อ่าเราจะหาวิธีทำไงเว้ยให้ใจเราฟูอะไรเงี้ย ก็ก็ประมาณว่าเราอย่าใส่ใจต่อคนภายต่อคนรอบข้างหรือคนภายนอกอ่ะให้มากจนทำให้ตัวเองอ่ะไม่มีความสุข นะ คือเขาเป็นยังไงเราก็ต้องปล่อยเขาไปอะไรเงี้ยแต่ตัวเราเนี่ย เราอยู่อยู่ยังไง เราถึงเราไม่มีเขาเราอยู่ตรงนี้เราก็ก็มีความสุขได้ มีความสุขยังไงเพราะว่ายังไงเราก็ อยู่ด้วยตัวเองอยู่แล้วทำมาหากินด้วยตัวตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยคนอื่นเขาก็ได้แต่พูดแต่เขาไม่ได้มาช่วยอะไรเราได้นะคะเขาไม่ได้มาแบบช่วยอะไรเราอะไรเงี้ย เราอย่าไปสนใจมาก นะคะก็วางมันไปแล้วเราก็ทำทำงานที่เราทำเนี่ยเราจะทำยังไงให้ลูกค้าเราอ่ะเกิดผลประโยชน์มากที่สุดตามเรื่องยังไงให้ลูกค้าเราอ่ะได้การเคลมประกันได้ดีที่สุด เราจะทำไงให้ลูกทีมเราทำงานเป็น นะคะ อันนี้เรา เราต้องต้องมาทบทวนความสามารถนะคะความคิดของเรา และเนี้ยพี่นกก็ อืมวันนี้คือก็หลายอาทิตย์แล้วมีความรู้สึกว่า จิตใจเราย่ำแย่เพราะว่าเราฟังหรือว่าดูจากการกระทำของคนอื่นทำใส่เราบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยมันทำให้เราเครียดมันก็อาจจะเป็นทุกคนแหละที่แบบ อ่าเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ คนก็คาดหวังเราแบบนี้คนหนึ่งก็มองเราอีกแบบนึงคือหลายๆเรื่องนะอ่าอย่างเช่นเรื่องที่เราแบบ ไม่คิดไม่คาดฝันว่าเขาจะมาโกรธเราเพราะเราไม่รู้เรื่องเขาก็ยังหาเรื่องที่แบบ มาโกรธเราได้อะไรเงี้ยมันทำให้พี่นกอะปลงในชีวิตมากขึ้นนะคะปลงว่าเฮ้ยทั้งๆที่เราไม่รู้เรื่องเขาก็โยนสิ่งที่เขาคิดเองอะมาใส่เหมือนโยนขยะของเขาอะมาใส่เราให้เราเป็นในเป็นเขาเรียกอะไรผู้ต้องหาที่เขาว่าเราอะไรเงี้ยทั้งที่ที่เรานะไม่ไม่ได้รู้สึกตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยเราไม่เคยคิดตรงนั้นเลยเนาะก็ก็มาต้องมารับ ความรู้สึกแบบนั้นที่เขาอะอ่ามองเราแล้วก็คิดว่าเราอะเป็นอย่างนั้นโดยที่เราไม่รู้ตัวมันทำให้เราคิดว่าเอ้ยบนโลกใบนี้มัน มันเป็นแบบนี้หรออะไรเงี้ย ก็เหมือนบางครั้งเราก็อาจจะจะเป็นแบบนั้นด้วยหรือเปล่าบางครั้งอะคนที่เราแบบอาจจะเคืองเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรอย่างที่เราคิดหรือคาดคะเนก็ได้อะไรเงี้ยมันทำให้เราคิดว่าเราแบบ เอออย่าไป คาดหวังหรือว่าอย่าไปตัดสินใคร นะคะเพราะว่า เราไม่รู้เลยว่าเขาคิดยังไงแล้วเขาก็ไม่รู้เลยว่าเราคิดยังไงเพราะฉะนั้นการที่เราจะยิ้มแย้มแจ่มใสโดยจิตเดิมแท้ของเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีที่สุดความสุขครั้งแรกที่เราเริ่มทำมันก็คือยิ้มไหมยิ้มอ่าอ่ายิ้มยิ้มให้กับตัวเองยิ้มกว้างๆอะไรเงี้ยยิ้มแบบแก้มเรามันนูนขึ้นมาเห็นไหม โหนกแก้มมันนูนแล้วก็ยิ้มเราก็แบบเออใครมาดูเราหรือมาอะไรเอ้ยพี่นกหน้ากลมหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยิ้มเนาะ อืมจิตเราอ่ะ จิตเราเนี่ยมันเป็นจิตที่เดิมแท้ติดมากับ กับตัวเราเนี่ยแหละแต่จิตเราไม่สามารถที่จะสั่งเราได้ ให้ทำอะไรได้ แต่จิตเนี่ยมันเป็นจิตเดิมแท้ที่เราสะสมเราจะมีความสุขเราจะเลือกอะไรเราจะเลือกมีความสุขหรือเลือกมีความทุกข์ นั่นแหละ ใจเราจะเป็นคนที่สั่งให้ทำพอใจเราสั่งให้ทำเนี่ยสมมุติใจเราคิดละ อ่ามีแต่เรื่องลบๆทุกข์ๆใจเราสั่งเนี่ยจิตมันก็ทำตามคำสั่งของใจ จิตจะเป็นคนทำตามคำสั่ง ใจเราคิดคนนั้นอย่างนี้คนนี้อย่างนี้เฮ้ยวันนี้ไม่มีตังค์เอ้ยวันนั้นอะไรเงี้ย คนนี้จะได้ลูกค้าไหมวันนี้แบบโอ้ยฉันจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยสารพัดที่ที่เราจะคิดแล้วจิตมันก็ทำตามคำสั่งเรานะมันก็จะบันทึกค่ะบันทึกบันทึกความคิดบันทึกความรู้สึกของเราอะลงไป เนี่ยที่พี่นกแบบ พี่นกฟังแล้วพี่นกได้ได้ความคิดแบบนี้แล้วอ่า เราก็จะสั่ง ทีเนี้ยเราไม่ได้ฝึกได้เลยแต่เราจะค่อยๆสั่งว่า เฮ้ย ฉันอยากมีความสุขนะฉันจะยิ้มอะไรเงี้ย การยิ้มเนี่ยทำให้หน้าเราอ่ะแจ่มใส แล้วก็สิวฝ้าหรืออะไรเงี้ยมันจะลดจางลงได้นะคะ เพื่อนๆต้องฝึกยิ้มบ่อยๆพี่นกก็จะฝึกยิ้มบ่อยๆเหมือนกันถ้าเจอปัญหาอะไรเราก็หันกลับมายิ้มกับตัวเองยิ้มในหน้ากระจกหรือยิ้มในเนี้ยก็ได้ นะคะแล้วก็ จะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนี่แหละเราคือเรามาคุยกันว่าเออสภาวะแบบเนี้ยเราเรามาทำกันยังไงดีเรามาช่วยจูนกันยังไงดี นะคะเพื่อนๆที่เข้าฟังอะไรเงี้ยก็ก็จะได้มาเออพี่นกเจอปัญหาแบบนี้นะแล้วก็ลองมาฟังดูซิว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ย พี่นกเจอแบบนี้ค่ะเจอแบบ ก็เครียดเครียดเรื่องเรื่องแบบทำงานเรื่องเพื่อนร่วมงานเรื่องเรื่องแบบ อ่าการที่เขา เขาเรียกอะไรนะตัดสินเราอะไรเงี้ยแล้วก็การที่เราอาจจะไปตัดสินคนอื่นโดยที่ ไม่ตั้งใจเหมือนกันนะคะเหมือนเขาก็อาจจะตัดสินใจอ่าตัดสิน เขาเรียกอะไรนะอืม อาตัดสินเราโดยที่เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรือว่าโดยที่เขาไม่รู้อะไรแบบนี้เนาะ พี่นกก็แบบ ความรู้สึก อืม เราก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปอ่ะไม่รู้จะทำยังไงเนาะชีวิตคนเราเกิดมามันมันเหมือนมันมันมันต้องแบบอยู่ได้อยู่ได้ด้วยอย่างไรอยู่ได้เพราะอะไร เรามีเป้าหมายอะไรที่เราที่เราจะอยู่จะอยู่กับมันได้นะคะ มันคนต้องมีเป้าหมายอย่างพี่นกก็ก็มีเป้าหมายในชีวิตคือ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ให้ อยากจะแบบทำจิตเราไม่ให้แบบตกต่ำไม่อยากผิดศีลอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็ขอถือศีลที่ว่าศีลห้านะคะศีลห้าเราเนี่ย ถึงวันหนึ่งเราอาจจะจะถือไม่ครบนะอย่างที่ตอนเช้ามาเราสวดมนต์ไหว้พระเราอาราธนาศีลใช่ไหม ศีลตอนนั้นน่ะที่เราเอาอาราธนาน่ะมันอาจจะอยู่ครบแต่พอเราหลุดออกมาเนี่ยเราอาจจะอ่ะเพื่อนโทรมาก็อาจจะแบบปรึกษาปรับทุกข์ปรับอะไรเงี้ยก็อาจจะมีการกล่าวพาดพิงถึงคนอื่นได้อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบ อืมแต่ เราก็ยังรู้เท่าทันนะคะว่าบางครั้งอะพี่นกก็ไปคิดเอ๊ะเธอพูดไปทำไมเนี่ยเธอรู้เนี่ยว่าคำพูดเนี้ยเราพูดออกไปวัน อ่ะเราไม่รู้หรอกว่าคนคนนี้ที่รับฟังเราไปอ่ะเขาจะไม่พูดต่ออีกไหมอะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบ หลุดพูดไปอาจจะทำให้เกิดเรื่องเสียหายก็ได้พี่นกอ่ะ บางครั้งมันมัน มันคิดได้นะอย่างเรานั่งอยู่คนเดียวอ่ะไม่ไม่ทราบว่าใครเป็นเหมือนพี่นกไหมอย่างเรานั่งอยู่คนเดียวน่ะเราจะจะคิดได้อ่าบอกกล่าวกับตัวเองได้ว่าเฮ้ยเธออย่าพูดอะไรพร่ำเพรื่อนะอะไรเงี้ยถ้าถ้าเราพูดพร่ำเพรื่อไปน่ะบางครั้งเนี่ย มันอาจจะหลุดไปสู่คนที่เราพาดพิงอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งหรืออาจจะทำให้เขาไม่ชอบเราอะไรเงี้ย ซึ่งแบบพอบางทีหลุดพูดไปหน่อยเนี่ยพี่นกก็แบบ พอเลิกคุยไปแล้วเอ้าฉันไม่น่าหลุดเลย อะไรเงี้ยไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นเหมือนพี่นกไหมก็จะพยายามแบบ <coughs> พยายามแบบจะไม่พาดพิงถึงใคร จะพยายามคุยแบบตัวตัวเราอะไรเงี้ยแต่มันเป็นความเคยชินหลวงตามาแกจะบอกว่าหลวงตามาท่านนะคะหลวงตาแกจะบอกว่ามันเป็นความเคยชินของเรา แต่ถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆเราก็จะแบบ ค่อยๆเรียนรู้อ่าค่อยๆแบบ ตามมันทันแล้วก็เอาพอตามทันเราก็จะหยุดนะคะพี่นกลองลองลองฝึกในตัวเองเหมือนกันว่าเออวันนี้เราโทรคุยกับเพื่อนบางครั้งเนี่ย เราแบบเหมือนเราคันปากอะนะอยากจะแบบอยากจะพูดคนนี้อะไรทำเราอะไรอย่างเงี้ยอยากจะเล่าให้เพื่อนฟังแต่แบบพอเราตามทันเราก็จะ คุยหน่อยนึงแล้วเราจะหยุดเราก็จะคุยเรื่องอื่นอะไรเงี้ย นะคะ อ่าการคุยกับ เพื่อนๆเนี่ยมันก็จะเป็นระบบเนี้ยมันอด ที่จะกล่าวว่าใครไม่ได้อะไรเงี้ยอ่าพี่นกยังอยู่ในกลุ่มพวกนี้อยู่นะ แต่ว่า เขาจะพยายามไม่ไม่ไม่ออกไปคุยกับใครจะพยายามอยู่กับตัวเองให้มากที่สุดก็จะทำงานเกี่ยวกับ พวกนี้ออนไลน์หรือว่า ดูแบบประกันหรืออะไรแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย จะพยายามที่จะไม่ ไม่ออกนอกลู่นอกทางให้มากที่สุดนะคะมันจะทำให้จิตใจเราอ่ะ เอ่อ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง มันจะทำให้จิตใจเราเหมือนเราดีขึ้นเราต้องค่อยๆฝึกเราไม่ได้ฝึกได้เลยครั้งเดียวนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะขอดูนิดนิดนึง ตามติดแอปไลน์โอเค คือดูรายกลุ่มเกี่ยวกับการงานทำงานนะคะเดี๋ยวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า พี่น้องจะมีรายกลุ่มเกี่ยวกับงานเช่นงานอันนี้จะเป็นงานของการขายครีมนะครีมสยามไพพัฒน์ แป๊บนึงอ่ะอันนี้คือแบบอัดสดๆพี่นกจะไม่มีการอัดสคริปต์หรือว่าไม่มีการตัดนะคะแบบเป็นแบบนี้เลย เป็นแบบแบบว่าแบบตรงๆอะไรเงี้ยอืม อืมขอ เดี๋ยวขอแชร์แชร์เข้าไลน์กลุ่มก่อนนะคะ อืม แชร์ลิงก์เข้าไลน์กลุ่มเพราะว่า ถ้าพี่นกไม่แชร์เข้าไลน์กลุ่มตัวเองเนี่ย เขาจะ เมื่อเช้าเหมือนพี่นกจะแบบตื่นค่อนข้างตื่นสายเกือบสองโมงก็เลยไม่ได้แชร์ไลน์เข้าไลน์กลุ่ม นะคะ มืดแล้วค่ะเนี่ยมืดมากเลย พี่นกก็อยากตัดตัดต่อเป็นมันต้องฝึกใช่ไหมแล้วก็อยากมีพื้นข้างหลังที่ที่แบบมันเป็นรูปรูปอะไรที่เขานั่นกันนะเนาะ เนี่ยเนี่ยบรรยากาศมากเลยนะคะเสียงนกร้องอะไรเงี้ยเสียงนกเสียงลมพัดเข้ามาพี่นกลงมาถ่ายข้างล่าง มีความรู้สึกว่ามันเย็นสบายดี วันนี้ก็ฝาก ที่จริงอยากจะพูดที่แบบ อืมอยากจะพูดว่าเขาเรียกว่าอะไรอะจิตใจแล้วทำไงจิตใจให้เราฟูอะไรเงี้ยพี่นกก็พูดไม่จบอันนี้ก็จะคุยแบบเนื่องๆไปเลยนะคะพี่นกจดไว้แต่ว่า ยังไม่ได้ไม่ได้ทำแบบเต็มที่เนาะ ค่ะวันนี้มืดแล้วเดี๋ยวพี่นกจะ จบ YouTube ไปแค่นี้ก่อนนะคะก็ขอฝากฝากเพื่อนๆนะกด กดคอมเมนต์มาคุยกันบ้างว่าเออพี่นกคลิปอย่างนี้เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะทำใจให้ฟูๆอย่าไปเอาเรื่องคนอื่นเข้ามามากนะคะบอกกับตัวเองด้วยจ้าสวัสดีค่ะ